สวัสดีครับ พบกับผมคิวในรายการ Moo Meet รายการที่ผมจะมาพูดคุยกับ pacer ของ moomall เพื่อค้นหา Tip and Trick ที่น่าสนใจ ซึ่งจะเป็นประโยชน์กับ pacer ของ moomall ทุกๆท่าน ในการนำไอเดียและแง่มุมต่างๆ ไปปรับใช้ในการทำงานให้ดียิ่งขึ้น ซึ่งใน อี พี นี้นะครับจะเป็น อี พี ที่หนึ่ง ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับแขกรับเชิญของเรา คือคุณอิทธิเดชพุทธระเบียบ หรือพี่โอ๊ค พี่โอ๊คนะครับเป็นผู้ประกอบการนะครับที่ได้ทำธุรกิจมาหลากหลายอย่างนะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยผมทราบมาว่านะครับพี่โอ๊คเนี่ยได้ retire ตัวเองจากการทำงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รายละเอียดของพี่โอ๊คจะเป็นอย่างไรนะครับ จะมีความน่าสนใจขนาดไหน ถ้าพร้อมแล้วไปพูดคุยกับพี่โอ๊คกันได้เลยครับ สวัสดีครับพี่โอ๊คครับ
สวัสดีครับน้องคิว
ครับ อยากให้พี่โอ๊คลองช่วยแนะนำตัวเองสั้นๆนิดนึงครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพี่โอ๊คทำอะไรมาก่อนครับผม
ครับผมก็พี่โอ๊คก่อนหน้านี้เลยนะครับก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับรถยนต์มือสองนะครับแล้วก็เปิดสนามกีฬา
ครับ อืม
นะครับแล้วก็ทำร้านเช่าหนังสือแล้วก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารสุดท้ายมาชอบคอนเซปต์ของ Passive Income
ครับ
นะครับก็เลยเข้าสู่ธุรกิจเครือข่ายนะครับทีนี้พอพอเราทำหลายๆอย่างพร้อมกันเนี่ยรายได้จากการทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันโต
อืม ครับ
มันโตแล้วรายได้มันเยอะมากกว่า สามสี่ ธุรกิจที่มีรู้สึกว่าเราได้ได้อิสระอิสระภาพทางด้านการเงินแล้วแล้วเราก็เลยไปใช้ชีวิต
อะไรที่ทำให้คนที่ประสบความสำเร็จนะครับแล้วมี Passive Life สนใจนะครับพี่โอ๊คใช้หลักการในการวิเคราะห์ธุรกิจของ moomall คือหลักการอย่างไรครับพี่โอ๊คครับ
ตัวแพลตฟอร์ม moomall เองเนี่ยนะครับจะเอาค่าการตลาดนะครับที่ที่ปกติที่จะต้องเสียให้กับการโปรโมทสินค้าไม่ว่าจะเป็นทางสื่อหรือจะไปจ่ายให้กับตัวพรีเซนเตอร์นะครับหรือจะจ่ายในหลายๆทางเนี่ยนะครับเอาก้อนนี้นะครับกลับมาจ่ายเป็นแผนของ Multi Level ซึ่งโดยส่วนตัวผมชื่นชอบคอนเซปต์ของ Multi Level อยู่แล้วนะครับแล้วรู้ว่า เอ่อเงินก้อนหนึ่งที่มันเป็นส่วนลดเนี่ยพอมันขยายเข้าไปใน Multi Level เนี่ยมันจะเยอะมหาศาลข้อที่สองก็คือดูไปที่ Owner
อืม
นะครับดูอันแรกดูเหตุและผลดูที่ Owner นะครับแล้วก็สินค้าเนี่ยนะครับมันเป็นสินค้าที่ผู้บริโภคต้องใช้อยู่แล้วผมเลยมองว่ามันจะง่ายและเร็วขึ้นเห็นแผนรายได้ซึ่งผมบอกเลยว่าปิดจุดอ่อนทุกแผนนะครับถ้าถ้าศึกษาดีๆนะปิดจุดอ่อนของแผนทุกแผนมารวมอยู่ในmoomallนะครับแล้วโดยที่เจ้าของเนี่ยไม่ไม่ได้คิดถึงกำไรของเขาเป็นหลักแต่คิดถึงการอยู่ได้ของ pacer เป็นหลัก
ซึ่งวันนี้ผลลัพธ์ของพี่โอ๊คเนี่ยนะครับก็ผมถือว่าเป็น result proof เป็นผลลัพธ์ที่พิสูจน์ได้จริงละ
ครับ
นะครับเพราะวันแรกเมื่อย้อนไปเมื่อหกเดือนที่แล้วเนี่ย
ครับ
พี่โอ๊คเข้ามาเพียงแค่คนคนเดียวเท่านั้น
ใช่ครับ
พี่โอ๊คใช้กลยุทธ์ในการหมุนคนในการขยายทีมงานเนี่ยให้เกิด สามถึงสี่พัน คนในระยะเวลาอันสั้นแบบนี้ได้อย่างไร
อันดับแรกเลยเราเรายังไม่ไปหาลูกค้า
ครับ
นะครับหาลูกค้าเดี๋ยวไว้ช่วยช่วงช่วง ปลายๆที่ที่ที่จะเข้าสู่ลูกค้านะครับทีนี้
ครับ อืมครับ
เราก็ไปโฟกัสหาคนที่จะสร้างธุรกิจ
ครับ
นะครับก็คือคนที่มองเอ๊ะฉันจะทำธุรกิจอะไรดีในยุคนี้นะครับ ใช้เงินลงทุนน้อย ไม่มีความเสี่ยงนะครับ
ครับ
ผมก็จะหากลุ่มเจ้าของธุรกิจนี่แหละนะครับในการในการเริ่มต้นนะครับ
ครับ
แล้วก็อธิบายนะครับ
อืม ครับ
ให้เจ้าของธุรกิจฟังนะครับ ข้อดีของ moomall เนี่ยเราเราไม่ต้องไปโน้มน้าวเขาครับ เราพูดความจริง
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่คุยกับผู้ประกอบการคุณต้องเข้าใจในในใน business moomall ทั้งหมด
ครับ
ว่า business moomall คืออะไรมายังไงนะครับ แล้วทำไมถึงจะมีคนเข้ามาใช้ในแพลตฟอร์มนี้เยอะแยะนะครับ
ครับ
แล้วถ้าเกิดเราตอบผู้ประกอบการได้เนี่ยผมว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับที่เขาสนใจ
เลยทำให้เป็นตัว Key to Success ตัวหนึ่งที่ทำให้พี่โอ๊คกับทีมงานสามารถหมุนคนจำนวนมากได้
ใช่ครับผม
พี่โอ๊คผสมผสานเนี่ยนะครับในเรื่องของทั้งออฟไลน์และออนไลน์เนี่ยอย่างไรบ้าง ตรงนี้มีกลยุทธ์ตรงนี้แนะนำเพื่อนๆ pacer ของเราไหมครับ
สำหรับผมนะครับสำหรับผมไม่ไม่ไม่ได้แปลว่าทุกคนต้องเป็นแบบนี้ อันนี้คือในมุมมองของผม
ครับ
การทำออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณจะได้ลูกค้า แต่คุณจะไม่ได้คู่ค้า
อืม
การที่คุณจะได้คู่ค้าเนี่ยมันมีเชิงลึกที่คุณจะต้องคุย จนเขาเข้าใจแบบเดียวกับสิ่งที่คุณเข้าใจ
อืม ครับ
นะครับ ซึ่งการคุยออนไลน์อย่างเดียวเนี่ยผมว่ามันมันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์คือ
อ๋อครับ
คือช่องทางเข้าเนี่ยคือคือออนไลน์ แต่การที่จะสร้างให้เป็นผู้ประกอบการเนี่ยมันคือออฟไลน์สำหรับผม
อืม
ย้ำอีกทีนะครับ key เลยนะผมบอกเลยนะ key ของการสร้าง passive คือการสร้างคน
ครับ
คือการสร้างคนนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นผมก็จะรวบรวมประสบการณ์ของผมอะที่ผมอะได้รับข้อมูลจาก moomall แล้วผมเข้าใจแล้วทำไมผมถึงเขาเรียกว่ายิ่งรู้จักยิ่งรัก moomall เนี่ยนะครับผมก็จะ
อยาก
list ออกมาเป็นหัวข้อเลยนะครับ แล้วผมก็จะเอาหัวข้อนี้ส่งต่อให้กับทีมไอเดียเหล่านี้มันมันถูกถ่ายทอดในการส่งต่อไปแล้วนะครับ มันก็เลยทำให้เราสามารถที่จะเกษียณได้จริงๆ
อืม อยากให้พี่โอ๊คครับช่วยฝากมุมมองและข้อคิดนะครับให้กับเพื่อนๆ pacer ที่กำลังรับฟังรายการของเราอยู่
ด้วยประสบการณ์ของผมนะครับ ก็คือผมบอกเลยว่าคุณกำลังอยู่ในแพลตฟอร์มที่ถูกต้องและถูกที่แล้วนะครับทีนี้อยู่ที่มุมมองของคุณละว่าคุณอยากจะดึงค่าการตลาดที่มันมีอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเข้ากระเป๋าคุณเท่าไหร่นะครับ
อืม ครับ
ถ้าคุณมีเขาเรียกมีเป้าหมายขนาดใหญ่นะครับ การทำของคุณมันจะใหญ่ตามเป้าหมายคุณนะครับ แต่ถ้าคุณมองว่าทำเผื่อฟลุกนะครับ คุณก็จะไม่ได้รับอะไรจากการทำเผื่อฟลุกนี้เลยนะครับ ผมอยากให้
อืมครับ
ทุกคนนะครับที่เข้ามาแล้วตั้งเป้าหมายเนี่ยจริงจังกับกับแพลตฟอร์มนี้ผมผมการันตีเลยครับว่าคุณได้แน่นอนถ้าคุณทำจริงแล้วง่ายมากๆด้วยนะครับ